ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มีโอกาสนะครับได้มาร่วมกิจกรรมกับทางกลุ่มรวมพลคนรักYamahaกันที่เขาตะเกียบตรงนี้เลยนะครับสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นสถานที่เขาเรียกว่า ธนาคารปูนะครับที่ก็คือมีการปล่อยปูปล่อยปลากันตรงข้างลายข้างหน้านี้เลยนะครับมีกิจกรรมอะไรเราก็ไปดูกันดีกว่าพี่เขาปล่อยกันยังไงไปครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับผมชนิดชัยถนอมวงศ์ครับตั้งครับผมเป็นประธานกลุ่ม FL ขับ Yamaha ครับผมก็คือเรารวม
ครับ
Yamaha ขับทั้งหมดก็คือวันแรกก็คืออยากจะให้น้องๆมาไหนๆเรามาเขาตะเกียบแล้วอยากให้น้องๆมา
ครับ
relax กันก็เลยมาทำประโยชน์ก็คือมาปล่อยปูทะเลกันในวันนี้ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมดีที่ทางกลุ่มรวมพลคนรักYamahaนะครับได้จัดขึ้นสำหรับ เพื่อพี่ๆน้องๆในกลุ่มนะครับ
ครับผม วันนี้หลักๆก็จะเป็นทีมงานทั้งหมดเลย
ยังไง ก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันครับพี่ ครับสวัสดีครับพี่เพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ Market Village นะครับหลังจากเมื่อวานที่เรา ได้ไปทำกิจกรรมกับทางกลุ่มรวมพลคนรักYamahaนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในทริปทำลายสถิติ 10 ปีรวมพลคนรักYamahaนะครับวันนี้ครับ Profender ครับก็ออกมาเปิดบูธด้วยนะครับ ก็มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับในตัวสินค้าแล้วก็มีบูธอื่นๆนะครับมาร่วมกิจกรรมมากมายยังไงเดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้กิจกรรมทางกลุ่มมีอะไรบ้างรับรองสนุกและมันแน่นอนครับผม วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปทำลายสถิติ 10 ปีรวมพลคนรักYamahaก็สนุกสนานกันมากมายครับวันนี้แล้วก็Profender ครับได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมาออกบูธด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทางทีมงานผู้จัดด้วยนะครับที่ให้เรามาได้ร่วมกิจกรรมดีๆครั้งนี้ส่วนข้างหน้าเราจะไปที่ไหนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม